สวัสดีค่ะปอยนะคะ
Ada pasangan baru.
วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ Q and A นะคะที่ได้ถามไปในคลิปที่แล้วนะคะทุกคนก็มีเพื่อนๆนะคะมาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะถ้าใครต้องการให้ปอยทำ Q and A อีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยหรือถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแต่เป็นมี อี พี สองแน่นอนค่ะเดี๋ยวปอยจะทำเป็น อี พี สองแล้วกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปอยด้วยนะคะถ้ากดแล้วไปเลยค่ะไปรับชมคลิปกันเลยโอเคค่ะเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าเนาะคำถามแรกเลยน้องถามมาว่าทำไมทำไมกล้าทำ YouTube คะทำไมถึงกล้าทำช่อง YouTube คะคือเอาตรงๆไหมคือตอนแรกอะปอยก็ไม่ไม่มั่นใจหรอกค่ะว่าทำไมที่ทำลง YouTube มันจะมีคนลงดีหรือเปล่ามีคนดูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเอ๊ะปอก็ลองลองตัดสินใจลงไปในคลิปแรกนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ดูตรงนี้เนาะคือตอนแรกก็ไม่มีคนติดตามเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีสักคนเลยนะคะโอเคค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกล้าลงคือใจมันแบบอยากลงไปเองอะทุกคนเข้าใจปะเออนั่นแหละไปก็ทำต่อไปดีกว่าโอเคค่ะทำไมไปมีแฟนกี่คนครับคือปอยแกคำถามที่มากเลยทุกคนคือมีแฟนกี่คนเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดคนค่ะ <laughs> แล้วนับเพื่ออะไรนี่ปอยมีแฟนทั้งหมดเจ็ดคนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคบกันนานแล้วพอจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะใครๆไปคำถามต่อไปเลยคำถามต่อไปคือชอบทำอะไรเวลาอยู่บ้านคะชอบทำอะไรเวลาอยู่บ้านเหรออืมนอนเล่นเล่นเกมดูหนังแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากมายโอเคค่ะต่อไปชอบกินอะไรคะชอบกินอะไรเหรอกินได้หมดแต่ส่วนมากที่ปอยจะชอบกินก็คือเป็นพวกแซนด์วิชอะไรประมาณนี้นะคะในเซเว่นเนาะนะคะต่อไปชอบสีอะไรชอบสีชมพูค่ะต่อไปชอบเที่ยวที่ไหนคะชอบเที่ยวที่ไหนชอบเที่ยวที่แบบมันเป็นสวนน้ำอะทุกคนที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นสวนน้ำอะค่ะโอเคค่ะต่อไปเลยนะคะก็มีเพื่อนกี่คนคะมีทั้งหมดถ้าเพื่อนสนิทนะคะก็มีสามคนค่ะทุกคนแต่เพื่อนที่เดินด้วยเดินได้ตลอดก็เพื่อนในห้องอะค่ะประมาณสามสิบกว่าคนได้นะคะก็คุยด้วยทุกคนแต่เพื่อนที่เดินด้วยก็จะเป็นเคยออกช่องเราแล้วนะคะก็คือเป็นเพลงกับอ้ำนะคะสองคนนี้นะคะเพื่อนสนิทนะคะที่เดินด้วยกันทุกวันเลยเนาะแล้วก็ถามว่าอายุเท่าไหร่คะอายุสิบหกปีค่ะ เออมีแฟนยังครับ มีแฟนยังถามว่ามีแฟนยังหรอ ปอยขอไม่ตอบนะคะคำถามนี้ให้ทุกคนนะคะ ไปดูคลิป ล่าสุดเอยไปดูคลิป ที่ปัจฉิมปันวันปัจฉิมนะคะทุกคนให้ เข้าไปดูในคลิปนั้นทุกคนจะรู้ค่ะว่าปอยมีแฟนหรือยังค่ะไปค่ะไปคำถามต่อไปเลย ต่อไปคิดยังไงมาทำ YouTube ก็ไม่คิดยังไงแล้วทุกคนคือแบบ คือใจมันรักในการทำ YouTube ปอยก็เลยเออตัดสินใจลองทำดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ โอเคค่ะ ไปคำถามต่อไปเลยนะคะ ถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไรถึงมาเป็นยูทูบเบอร์คะ มีแรงบันดาลใจ พี่เนมค่ะ พี่เนม พี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี ค่ะทุกคนพลอยมีแรงบันดาลใจมาจากพี่เห็นพี่เขาทำคลิปสนุกปอยก็เลยแบบ เอออยากลองลงบ้างดูบ้างมันก็ไม่ได้แบบอะไรปอยก็เลยตัดสินใจลองทำ YouTube ดูนะคะโอเคไปคำถามต่อไป ชอบเพื่อนแบบไหน ชอบเพื่อนแบบ ไม่คือไม่งอนไร้สาระ ไม่งอนไร้สาระแล้วแบบเข้าใจกันแล้วก็มีเรื่องอะไรก็ขอให้มาคุยกันตรงๆนะคะ ก็ชอบเพื่อนแบบนี้แต่ไม่ชอบเพื่อนที่แบบงอนไร้สาระทุกคนคือแบบมันไม่ยังไงไม่รู้อะโอเคไปคำถามต่อไปเลย ชอบกินอะไรก็ตอบไปแล้วนะคะโอเคค่ะไปคำถามต่อไป ทำไมเตี้ยจังปอยเกลียดคำถามนี้คือแบบ ปอยไม่ได้เตี้ยนะคะทุกคนคือปอยแบบกำลังส่วนสูงกำลังแบบกำลังโตขึ้นอะไรแบบนี้แบบกำลังสูงขึ้นนะคะทุกคนก็ปอยไม่ได้เป็นคนเตี้ยนะทุกคนอุ้ย ปอยไม่ได้เป็นคนเตี้ยคือปอยเขาเรียกว่าคนกำลังสูงนะคะโอเคค่ะไม่ต้องถามต่อไปเลย อ่ะหายเลย คำถามต่อไปเลยนะคะ คำถามต่อไปชอบทำอะไรเป็นเวลาว่างนะคะก็อันนี้เหมือนตอบไปแล้วปะ อ๋อเออใช่ชอบอะไรทำเวลาว่างก็เล่นโทรศัพท์เล่นเกมดูหนัง ไม่มีอะไรมากคนแล้วก็นอน โอเคชอบคนไหนในยูทูบเบอร์ ชอบยูทูบเบอร์คนไหน ชอบยูทูบเบอร์คนไหนชอบพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี ค่ะหรือครอบครัวของฟ้านั่นเองนะคะ คือพี่เขาแบบเป็นเป็นคนที่แบบทำคลิปสนุกอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะไปคำถามต่อไปเลยชอบอาหารอะไร อันนี้ก็ตอบไปแล้วเนาะ ส่วนสูงส่วนสูงไปจะไม่ได้น่าจะประมาณร้อย ร้อยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเก้าน้ำหนักไม่รู้ปอยลืมแล้วไม่ได้ชั่งนานแล้วเนาะน้ำหนัก โอเคเคยสอบได้ที่เท่าไหร่ ปอยไม่อยากจะเล่าทุกคน สอบได้ที่เท่าไหร่เหรอสอบได้ที่ตอนมหนึ่งปอยสอบได้ที่หนึ่งค่ะเทอมหนึ่งนะคะปอยสอบได้ที่หนึ่งพอมมมหนึ่งเทอมสองสอบได้ที่ที่สี่คือทุกคนมันลงมามากแล้วพอมสามมสอง เทอมหนึ่งสอบได้ที่สิบสิบสิบหกน่าจะสิบหกนะคะพอมสองเทอมสองสอบได้ที่ แปดค่ะพอมสามสอบได้ที่สามสิบกว่าคือทุกคนติด top มากแล้วเทอมมสามเทอมสองปอยก็น่าจะ ไม่รู้อะเทอมสองน่าจะได้สามสิบนี่แหละ พอมสี่ได้ที่ ยี่สิบค่ะทุกคนเกรดเฉลี่ยสองจุด เจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้ปอจำไม่ได้ละ เกรดเฉลี่ยนี่น่าจะได้ สองจุดเจ็ดเก้า คนอีกนิดเดียวจะถึง แปดสิบ เทอมนี้นะคะ ก็จะเอาให้ได้ถึง สาม ให้ได้เลยค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ขอขอบขอบคุณสำหรับคำถามทุกคำถามนะคะ ที่ถามปอยมานะ ถ้าใครอยากให้ทำ Q and A อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์คำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะทำให้นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วอย่าลืมช่วย support ปอยให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ตอนนี้น่าจะสี่ สี่ร้อยกว่าแล้วนะคะ ถ้าถึง หนึ่งพัน subscribe แล้ว เราก็จะมี ยังไม่บอกดีกว่าค่ะ รอให้ถึงก่อนนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะคะทุกคน ไปคลิปนี้ปอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย